คอร์ด เอ บี ยาวสุดก็คือสิบเต็มที่แล้วสิบ สิบกรณีไหนกรณีมันขนานกับ O O หนึ่ง O สอง นะ ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อสิบเจ็ดตอบสิบนะฮะ ต่อไปข้อสิบแปดอ่ะข้อนี้ดู ข้อนี้ก็น่าสนใจนะเอามาออกข้อสอบหลายครั้งแล้ว ข้อสิบแปดนักเรียนดาวไว้เลยสามดาวออกสอบบ่อยมาก เขามีสี่เหลี่ยม แล้วก็มีจุดอยู่จุดหนึ่งดูนะ A B C D โจทย์บอกความยาวของจุด M ไปยังมุมทั้งสี่ ด้านนี้สิบด้านนี้สิบสองด้านนี้แปดให้หาด้านที่เหลือ นี่รู้ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้หาด้านนี้ ทำได้ไหม มันมีสองวิธีคือ สูตรลัด ถ้าสูตรลัดรู้จักป่ะ เคยเจอไหมข้อนี้สูตรลัด สูตรลัดข้อนี้คือ ด้านนี้ ด้านนี้นะ เอ็ม ดี กำลังสองบวกด้วย B เอ็ม บี ก็คือด้านนี้กับด้านนี้กำลังด้านนี้กำลังสองบวกด้านนี้กำลังสองสังเกตนะฮะด้านที่บวกกันอยู่ตรงกันข้ามกัน จะเท่ากับ เอ็ม เอ กำลังสองบวกด้วย เอ็ม ซี กำลังสอง ด้านนี้กับด้านนี้อยู่ตรงข้ามกันเห็นไหมอ้าวแทนค่าเลย เอ็ม บี ไม่รู้ เอ็ม บี คือสิบสองกำลังสองร้อยสี่สิบสี่ เอ็ม เอ เท่าไหร่ เอ็ม เอ สิบกำลังสองได้ร้อยหนึ่ง เอ็ม ซี คือหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นได้ว่า เอ็ม ดี กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบ เอ็ม ดี เดียวตอบรูทยี่สิบจบ ข้อไหนครับ ตอบเลยนะฮะรูทยี่สิบหรือสองรูทห้า อันนี้เป็นสูตรลัดนะฮะสูตรสำเร็จรูป แต่นักเรียนหลายคนไม่รู้กัน อ่าไหนบอกหลักนิดนึง สูตรสำเร็จรูปสำหรับโจทย์ลักษณะนี้คืออะไรครับด้านตรงข้ามกำลังด้านนี้กำลังสองบวกด้านนี้กำลังสองเท่ากับด้านนี้กำลังสองบวกด้านนี้กำลังสอง สังเกตด้านที่บวกกันอยู่อะไรกัน ตรงกันข้ามกัน หรือถ้านักเรียนจะพิสูจน์เองก็ได้ อ่ะอันนี้โจทย์ยัง โจทย์แล้วนะ เรียบร้อยยังครับ ถ้าพิสูจน์เองเดี๋ยวพิสูจน์ให้ดู ถ้าพิสูจน์เองทำแบบนี้ครับใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสธรรมดา นักเรียนลากเส้นนี้เลย หันไหม ตรงนี้ให้เป็น A เล็ก ตรงนี้ B เล็ก ตรงนี้ก็ A เล็ก ตรงนี้ก็ B เล็ก ด้านนี้คือ C เล็กด้านนี้คือ D เล็ก ด้านนี้ก็ C เล็ก ด้านนี้ก็ D เล็ก ก็คือแบ่งเป็นส่วนๆทันไหมเอ่ย จากอันนี้นักเรียนก็จะได้ว่า พีทาโกรัสทีละรูปนะเอารูปนี้ก่อน อันนี้ก่อน นี่ เอ็ม ดี กำลังสอง ก็เท่ากับ A กำลังสองบวก C กำลังสอง สมการที่หนึ่ง อันนี้ดีกว่า นี่โอเคไหม สมการที่สองนะดูรูปนี้ ได้ว่า A เล็กกำลังสองบวก D เล็กกำลังสองเท่ากับแปดกำลังสอง ดูอันนี้ ได้ว่า B กับ B เล็กกำลังสองบวก D เล็กกำลังสอง ได้สิบสองกำลังสองสมการที่สาม แล้วก็รูปนี้ C เล็กกำลังสองบวก D เล็กกำลังสองนะเท่ากับ สิบกำลังสองสมการที่สี่ เรียบร้อยนะ สี่สมการ จากนั้นนักเรียนครับ เอาสมการหนึ่งลบสมการสอง เอาหนึ่งลบสองครับก็จะได้ว่า A A ลบกันหมด ก็เป็น C กำลังสองบวก D กำลังสอง เท่ากับอะไร เท่ากับ เอ็ม ดี กำลังสอง ลบแปดกำลังสอง นะ ต่อไปเอาสมการสามลบสมการสี่ เอาสมการสามลบสมการสี่ครับ สมการสามลบสมการสี่ได้อะไรครับ เอาเอาตรงนี้แล้วกัน สมการสามลบสมการสี่นะ D กับ D ก็ลบกันหมดก็เหลือ B เล็ก เดี๋ยว เอ๊ะ เดี๋ยวอันนี้ หนึ่งลบสองนะเหลือ C กับ D เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวก่อนนะ นักเรียนต้องลบ ตรงนี้เอาใหม่นิดนึงนะ นักเรียนเห็นนะว่าตอนนี้เนี่ยมันเหลือ อันนี้อันนี้ หนึ่งลบสองนะครับ โอ้อันนี้เป็น B กับ C เออ โทษที อันนี้ต้องเป็น B B กับ C นะสิบสอง โอ้ไม่ใช่สิ เดี๋ยว ทวนทีนะ A กับ C นี่ได้ เอ็ม ดี A กับ D ได้แปดโอเค B กับ D ได้สิบสอง B กับ D แล้วก็ C กับ B เออ C กับ B โอเค C กับ B ตรงนี้สิบอ่า โอเคนะ นักเรียนดูนะฮะเอาสมการ เอาสมการนี้นะเอ่อ หนึ่งลบสอง หนึ่งลบสองได้อะไรครับ หนึ่งลบสองตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็น c กำลังสองลบ d กำลังสองเท่ากับ m กำลังสอง md กำลังสองนะลบแปดกำลังสอง นะครับอีกอันหนึ่งเอาสามลบสี่ เอาสามลบ เอาสี่ลบสามโทษทีสี่ลบสาม สี่ลบสาม b กับ b ตัดกันไปนะก็จะเป็น c กำลังสองลบ d กำลังสอง เท่ากับสิบกำลังสองลบสิบสองกำลังสอง จะเห็นได้ว่าตรงนี้กับตรงนี้ทำไมกัน เหมือนกันก็จับสองสมการทำไมกันเลย เท่ากันเลย จับสองสมการเท่ากันก็จะได้ว่า เอ็ม ดี กำลังสองลบด้วยแปดกำลังสองเท่ากับสิบกำลังสองลบสิบสองกำลังสอง ย้ายข้าง เอ็ม ดี เดียว อ่ะหนึ่งร้อยลบร้อยสี่สิบสี่บวก หกสิบสี่แล้วถอดรูทจบเท่าไหร่เอ่ย สังเกตนะสมการออกมาเนี่ยเหมือนกับแบบแรกไหมตรงนี้ช่วยดูหน่อยสมการคล้ายๆแบบแรกไหมเอาตัวนี้ย้ายข้างมาฝั่งนี้เอานี่ย้ายมาฝั่งนี้เหมือนเลยป่ะเหมือนเลย นะคือย้ายข้างให้เป็นบวกก็จะเหมือนกับกรณีแรกเลยอันนี้กรณีนี้คือพิสูจน์มาแบบตัวเลข ตัวนี้แก้นิดนึงนะอย่าลืมนะจับดูสมการดีๆ นะครับเพราะคำตอบมาได้รูทยี่สิบเหมือนกัน นะโอเคนะนักเรียนครับข้อนี้กลับไปดูทบทวนหน่อยนะ จะจำสูตรลัดหรือจะเอาแบบธรรมดาก็ได้ ธรรมดาทำเป็นป่ะพีทาโกรัสสี่ครั้ง แล้วกำจัดตัวแปรออกไปทีละคู่ทีละคู่ นะเหมือนกันนะฮะคำตอบได้เท่ากันโอเคนะครับเอาล่ะก็เป็นว่าจบทฤษฎีบทพีทาโกรัสเท่านี้ครับสวัสดีครับ